แล้วผมเอาอะไรไปบอกเมื่อกี้เอาบิงไปเหรอ บิงหรือลูกตาวะน่าเอาลูกตาไปนะกันลูป ปะโรงพยาบาลพระไทยฮะเราจะเห็นเป็นพระราชาขึ้นหัวแล้วปะ หรือว่าเราต้องหา อ๋อเราไม่ได้เห็นแบบ โอ้ผีจีนว่ะ อ้าวเจอคิงแล้ว เจอคิงแล้ว ไล่ผู้อย่างรู้แล้วกันเอา skill มาก่อน เอาว่ะวิ่งจ้องนกส่งนกให้เรื่อยๆไปเนี่ย ตึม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  ผมแบบช่วงนี้แบบโดน nerf ว่ะ ย้อนไปเร็ว เออโดนระเบิดลูกเล็กๆ มาเร็วน้ำหอม น้ำหอมหอมหอมไปนะ ตีไปก่อนฮะ คือระเบิดเร่งไม่ทันครับผมผมต้องเก็บเวลก่อน นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ไม่ได้เล่นในมือถือนาน โดน nerf หมดแล้วครับ เอาแล้วครับช็อตนี้ เออ พลาดว่ะ ให้เขาจู้กันหัวเนี่ย ไล่ไปก่อนแล้วกัน นะครับ เออ พัวดีโดนคู่ อ้าวไม่ใช่ นู่นนู่นนู่นผมต้องซื้ออะไรมั่ง ยาเร่งความเร็ว อันนี้คือซื้อแล้ว ผมเดินเร็วขึ้นใช่ไหม หรือเปล่า ไม่ได้เล่นในมือถือนาน โดน nerf หมดแล้วครับผม โอ้ยโดนยิง ผมต้องศึกษาก่อนมา อ๋อ ว่า ว่ายังไงดี เอ้ยมันจัดหมวดนี้ บัวเรียบร้อยช็อตนี้ จับคาร์บอยแป๊บ อ๋อนี่คาร์บอยเหรอนี่วะ <laughs> งงงงโทษโทษ อย่างนั้นมันมีอะไรให้ซื้อมั่งวะ ดวงตาพิเศษยาเพิ่มพลังนี่เพิ่มอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ศึกษาเกมก่อนแป๊บนึง เออฟองสบู่แตก เอ้ยโดนน้ำหอมตายไวแน่นอนผมบอกเลยนี่ผมยังไม่ได้ซื้อของเลยเนี่ยผมยังงงเลยว่าซื้ออะไรดีวะเนี่ย มียาอะไรมั่ง ยาฟื้นฟูนี่คือฟื้นฟู skill ใช่ไหม เออลด cooldown skill เนี่ยสุดยอด สั่งจองเลย บอกเลยว่าตีเนี่ยจะตายขายกับผมเป็นฮันละจริง ผมเป็นฮันเท่านั้นแหละนะครับไม่ต้องลงไม่ต้องเล่น จะช่วยกี่คนก็ตายหมด แล้วมียาอะไรวะ ดวงตาวิเศษนี่ทำอะไรได้ ยาเดือดดาลนี่คืออะไร โอ้มียาเดือดดาล ความเร็วในการฟื้นฟูจากการงง มียาแบบตีเร็วไหม บอกเลยว่า แค่ผมเป็นฮันเท่านั้นแหละนะครับ อย่าหวังว่าจะได้ช่วยเพื่อน อย่าหวังว่าจะได้ช่วยเพื่อน ฟองสบู่วิเศษหรือ จะสู้กับ ระเบิดบอลบอล หืมเอาเหรอเอาหรือเอาหรือ เอาหรือเดินไวเดินเอา ตายทีมคุณอะตายคาร์บอยได้ตัวปัญหาเดี๋ยวเราต้องจัดการคาร์บอยกันก่อน ปัว <laughs> ขอแค่ผมเป็นฮันเท่านั้นแหละ อย่า อย่ายิง อย่ายิง ยิงทำไมตายกันหมด <laughs> นี่ยังเล่นแบบไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามียาอะไรให้ซื้อบ้างที่แน่ๆคือทีมเราชนะแล้วนะเพียงผมเป็นบอลบอลเราก็ชนะเลยศัตรูยอมแพ้ ผมว่าโหมดไอเดนมันควรจะเป็นเกมแบบนั้นถ้ามันถ้ามันเป็นอย่างนี้แต่แรกนี่ผมจะ happy มากเลย นะฮันก็คือได้ช่วยทีมเซอร์ก็คือได้ช่วยฮัน อะไรเงี้ยเอ้ยมองหน้าว่ะ ปัญหาคือ เดินตามผมว่ะ นี่เนี่ย <laughs> อยู่ไหนมีบอกปะเนี่ย สุสานเหรอตามด้วย ไม่มี มีได้ไงตรงนั้นน่ะเพื่อนหูไม่ขึ้น เพื่อนไม่ช่ำเลย อ้าวเอาหูไม่ขึ้นว่ะผมไม่ได้เอาหูมาเหรอ อ้าว ผมไม่ได้เอาหูมา ไหนวะพระราชา เจอแล้วพระราชาคือนาอีฟ ปัว มีคนรอพับไม้ไหมไม่มีเจอนาอีฟแล้วเว้ย หายากอยู่นะ เออ ดวงตาวิเศษใช้ในการตามถ้าเกิดคลาดเคลื่อน นายวิ่งยาวเกิดมาเพื่อวิ่งยาวๆเออไม่โดนด้วย หรือว่าโดน เอาดีครับ เออ มีนอตันปะวะ ว่าพาสซีฟไหนนี่โกงจัดเลยนะ เอิ่ม เอาวะ เอาวะ นายแพทริเซียวะคอมโบนรก โดนฮะ ยากอยู่นะนายแพทริเซียเนี่ย ผมต้องเอาตัวให้ตามมาด้วยให้ตาย เออมันช่วย ตามไม่ทันหรอกออกมาไกลเกิน นั่งสักทีหนึ่งก่อนละกัน ว่าแพทริเซียเอ้ยนายอิฟคอมโบแพทริเซียนี่เป็นตัวที่นรกมากเลย นะ ผมควรซื้อยา เร่งความเร็วนะผมแล้วก็ยาฟื้นฟู และนี่คือยาอะไร อ๋อความเร็วในการตีนะครับยาเสริมกำลัง อ๋อสตาร์ลูกใหญ่จัด มันไปแล้วมันไปแล้ว พุ่งไปนู่นแล้ว ปันเอ็มยังจู้อยู่เลยผู้อย่างรู้ ครับผมบอลบอลมาคุมะไม่ยอมหรอกฮะ ซื้อก่อนกดซื้อไปถนัด ไอเดนก็จะกลายเป็นเกมโมบ้า พัว ฮะเพียงแค่ผมเป็น hunter นะครับ พัว บอกเลยว่าพวกคุณอ่ะจบแล้ว พวกคุณอ่ะจบแล้ว เออ พวกคุณอ่ะช่วยไม่ได้แน่นอน นี่ยาอะไรวะเนี่ย นี่คือยาอะไรฮะอ๋อยาเดือดดาน ดึงได้วะ อืมฟองสบู่แหลกแตกสลายนะอิฟชิงหนีไปละ จับนายอีกทีเดียวคือชนะแล้วนะฮะ โอ้ยเอาช่วยกันด้วยครับขอบคุณครับ ตาวิเศษเห็นนะ อ่ะไหนวะ ไหนวะตาวิเศษ อ๋อต้องกดใช้ตรงนี้ ไหนวะใช้ยังไงวะ ดวงตาวิเศษ เฮ้ย อ๋อ อยู่ตรงนู้นเลย อยู่นู้นเลย อยู่นู้นเลย กำลังฮิวกัน กำลังฮิวกันอยู่ ดวงตาวิเศษ ไม่ได้ครับผมผู้อย่างรู้ผมโดนจับแล้ว เออ เออ เอาดิครับ จับเพชรเสียแบบ พัว เอาหายไปไหนแล้ววะ ดวงตาวิเศษมีขายไว้เนี่ย ดวงตาวิเศษไม่บอก อ๋อ บอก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 อยู่ โอ้มันคลานไปไกลเลยครับผม มันมันคลานไปไกลมาก แย่แล้วผมผู้อย่างรู้เราโดนจับรอบสองมาเนี่ย ไปแล้วครับ หมอปัน อ้าว หมอปันเอ็มตายก่อนได้ไง เดี๋ยว หมอปันเอ็มตายก่อนได้ยังไง What อะไรกันครับเนี่ย กูจับไวกว่าตั้งเยอะ หรือว่าช่วยกันไม่ทันเฟส ผมไม่ได้ดู เอาเพเฉย หมอปันตายก่อน งูแต่หานายยิบไม่เจอ คานหนีจนเกมพลิก